โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไอออมค่ายเกลเดี๋ยวนี้
หนีไปแล้วเนี่ย มันบอกแม่นิลาเป็นสัตว์
หนูบอกว่าพี่ออมบอกว่ามามีเป็นสัตว์
ที่มารับ
หนูโดนใส่ร้ายค่ะมามี มามีหนูโดนใส่ร้ายอ่ะ
สนามปะสนามบินล่างปาร์ตี้เราอ่ะ
มาสิมา
มีใครไปสนามบินล่างยัง โดนใส่ร้ายอะไร
โดนใส่ร้ายพี่ออมใส่ร้ายเร็ว
อีนางนั่นน่ะนะ
เพื่อนสนามบินล่างนะ
เกลมาเดี๋ยวพาไปบินมาเร็วมา
ค่าเต็มเดี๋ยวหยินยืนดู
มาเร็วไอ้เกล
อยากเห็นคนบินได้ ตามอยู่แลนด์ไหมอ่ะ
พี่กำลังไปจับโปเกมอนว่าไงพลอย
บินบินบินนะบิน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  โอ้ยทำไมน้ำหนักเกลเยอะตั้งเหมือนจะรับไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่
เกล ทำไมน้ำหนักเยอะขนาดนี้รับไม่ไหวแล้ว
1 นาที
ทันน่าทันอยู่พี่
รับไม่ไหวแล้ว
ขับดู
ไม่รับไม่ไหว
มามี
หนูจะถึงสเตเดียมแล้ว
พี่น้องเดียวกำลังจะตายมาช่วยหน่อยนะแลน
ไหนอะไม่
ไม่ตายอ่ะ
ไม่เต็ม
ไม่เป็นอะไรนะ
แหมโย
เกลโอ้ยน้ำหนักไม่ไหวไงรับไม่ไหว ตัวใหญ่เกิน เมื่อกี้มันตก
กินเยอะหรือเปล่า
มามีแดงแล้ว
ไม่ได้แกล้งน้ำหนักเยอะรับไม่ไหวเมื่อกี้นก
แม่รักลูกไม่เท่ากัน แม่รักลูกไม่เท่ากันเลย
ลูกยังพูดไม่
แม่รักลูกไม่เท่ากัน
มาเด้าเด้าเป็นบ้าปะวะ
แม่รักลูกไม่เท่ากัน
เด้ากัน
นี่เขาให้พูดเท่ากันมาเด้ากันได้ไงวะ มันนี่โนมันนี่สีเขียว
นี่สีเขียว
เกลเราไปถ่ายรูปข้างบนดีกว่าปะให้ออมสินเราไปถ่ายรูปข้างบนไหม
ไปสิปะ
เอ้ย พาออมสินไปถ่ายรูปดีกว่าเกลไปไหม
ไม่เอา
ข้างบนเนี่ยอ่ะออมสินเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าไปข้างบนเนี่ย
จะมีแกล้งเดียวอีก
ขึ้นไปหมด
เราไปถ่ายรูปสวยๆกันดีกว่าออมสิน
มาไป
หน่อยยืนไอเซนมานี่หน่อย
เกลส่องกระจก
หืม
เกลกำลังส่องกระจกอยู่
เมื่อกี้เดวไปวอสมาด้วย
ได้หรอ
ใช่ ไปคนเดียว ไปเจอพี่หยินอยู่นู่นว่าพี่หยินไปทำอะไรอ่ะ
หยินนะนะ
เออ พี่หยินมีหนุ่มที่นู่นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าหยินไปต่างประเทศก็แสดงว่า
มีหนุ่มที่นู่นชัวร์ ชัด
นี่หยินน่ะ มีหนุ่มทุกเมืองอะหยินน่ะงงเหมือนกันแล้วบ่อนโสด
จริง น้องเดวอ่ะไม่มีหนุ่มเลยนะเห็นไหมอยู่กับเพื่อนไม่เคยมีหนุ่มมารับที่แลนด์ไม่มี
ใช่เหรอจิน
ไม่มีงานหนุ่มที่นี่ มีแต่หนุ่มที่อื่น
โห
เฮ้ย
ควักโทรศัพท์ไวจังอะ
ฉาปะ
ไอ้เกลเขาไปถ่ายรูปกันนะเกลเห็นไหม
ไหน
บอกให้มาถ่ายไม่มา
บอกแล้วว่าแม่รักลูกไม่เท่ากันเลย
อยู่ตรงไหนกันอ่ะพี่ออ
แม่รักลูกไม่เท่ากัน
มาอยู่ข้างบนมาแบมขึ้นมา
โอ้ยนี่ไงจะไปรับเกลเนี่ย
ยังไงหรออยาก
เอาพอน้องเดวไปกับมามิมิก็ทิ้งน้องเดวลงมาจากข้างบนน่ะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ขึ้นยังไงอ่ะอิจฉาจัง เดี๋ยวอยากขึ้นด้วยอ่ะ
เองเพื่อน
รับหน่อย ขึ้นไปไงอ่ะ
มิเกลมาสิเดี๋ยวพาไปเร็ว
พี่เนี้ยหนูไปด้วย
จะไม่หลอกเดวใช่ไหม
ๆโอ้ยไม่หลอกเลยแหละ
เกลไม่ไปหรอตามเทรนน่ะ เพื่อนเขาจะไปชมวิวกันเนี่ย
ไม่ห้ามหลอกเดวนะ พี่ดูมีดูน้องเดวไว้ด้วยนะคะ
มันระแวงไว้แล้ว
เอาไปด้วย
มีหมาอยู่บนตึกด้วยอ่ะ
เอ้าออมสินหรือเปล่าออมหน้ามันเหมือนหมาปะใช่ไหม
จินเย็ดหมา
ไหนเกลไปไหนแล้ววะ
ทำไมมันออกไม่ได้อ่ะมามีเราอยู่ใน
โอ้ยเดี๋ยวอุ้มออกเดี๋ยวอุ้มออกใจเย็นใจเย็น
เนี่ยหมา
ไหน ไหนขึ้นมาสิออม
โอ้ยอยู่ข้างล่างเนี้ย
ขึ้นเอานกขึ้นมาบินขึ้นมาสิ มาเร็วเรามาถ่ายรูปกัน
ไม่เห็นพี่
เนี่ยเดี๋ยวรอก่อนนี่ไงมันเป็นนกดู
ลืมว่ามันต้องกดชีพค้าง เป็นไหนแล้ววะ
มันวินบนกันทำไมวนกันอยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่วะ มึงมีแบนตายปะ มึงอีแบมตาย
พี่จิน
มึงอีแบมตายอยู่ตรงไหนไม่
เกลเพื่อน landing ไม่ได้
อยู่แถวๆนี้
นี่ไงเกลเพื่อนมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา เรามาอุ้มถ่ายรูปกันดีกว่า
เกลตาย
มาเร็วมาเร็วมาถ่ายรูปกันดีกว่า มายืนข้างบนเร็วเกลมา
ยืนบนไหนมามี
บนนี้ไงถ่ายรูปเรียงกัน4 คนอ่ะเดี๋ยวมามีอุ้มไว้มา เดี๋ยวอุ้มไว้เดี๋ยวอุ้มไว้เดี๋ยวอุ้มไว้ เดี๋ยวอุ้มไว้ โอเคพี่มีขึ้นมาเร็ว
ถ่ายเห็นเหรอมามี
เห็นนี่ไงท่าน่ารักมาก ท่าน่ารักไหม อุ้ยหลุดมือ
แม่รักลูกไม่เท่ากัน
หลุดมือซะงั้น แย่จัง
โอ้ยหลุดมือ
โอ้ยเจ็บตัวแย่เลย
หลุดมือเมื่อกี้โทษทีเกลเอ้ย หลุดมือหลุด
มามีทำเร็ว
มันหลุดมือเกล
หลุดมืออะไรมันไม่ได้หลุดง่ายๆนะคะ
หลุดมือ
อีแบมตายอยู่ตรงไหนปะ
ขึ้นนะสิ
นายกดึงมา
เร็วปะ
เชียว
กูกำลังจะเงยขึ้นแล้วกูลืมกดสิบค้าง